ดีค่ะ คุณสุนะคะ มาถ่ายไอ้ วันพุธเห็นเป็นวันพุธ เลยมาถ่ายมะละกอ สุกเป็นลูกหนึ่งแล้วพี่สาวเด็ดไป แล้วก็ ดูสิคะลูกเขา วันพุธก็สีเขียวเนาะ อัด ถือไม้เท้าออกมาข้างนอกบ้าน ถ่ายมะละกอให้ลูกชายเด็ดให้ ป้าเขาเมื่อกี้ลูกหนึ่ง แล้ว ก็สุก หวานมากนะคะเม็ดไม่มีนะคะ สุกก็ใช้ไม้เดินตากแดดหน่อยเอาวิตามินดี อันนี้คือใบยะนางค่ะ ใบยะนาง ใบยะนางก็อยู่ตรงเสาบ้านนี่นะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านเลย เสาบ้านหน้าบ้าน ทางประตูเขาเพราะว่าประตูคุณสุสีเขียวอยู่แล้วเนาะ สีเขียวบ้านแสนสุธานะคะ นามสกุลคุณสุ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้ เดินตากแดดเพราะว่าเอาวิตามินดี อันนี้เขาจะเอาสารไป หาที่ทิ้ง เพราะว่า ไม่ตั้งแล้ว ดอกกนิการ่วง นี่บัว จะหลงกนิกา ร่วงลงอ่ะ บัว ร่วงทุกวันแหละค่ะในต้นกนิกานะคะก็จะหอมมาก หอมมาก สีส้มๆนะคะ หอมมาก ปกติสุก็ ถ้าแข็งแรงก็ มาตัดมาอะไร นี่ก็เผา นี่ก็ไม่แดดต้องใช้ไม้ช่วยก็เดินได้ต้องหัดเดินหน่อยเพราะว่าถ้าไม่หัดเดิน มันก็ไม่แข็งแรง ต้องเจอ อะไรนะ วิตามิน ดีแสงแดดช่วยอะค่ะ นี่ต้นกนิกา ดอกกนิกา หมามันเอาถุงเอาอะไรมาคาดเต็มเลยพี่ ปาดหรือยังจะได้ถ่ายให้ลูกค้าดูหน่อย แล้วก่อนเรา อันนี้ต้นพุทธ มะละกอพี่ก็เด็ดไปเลยถามว่า ผักปาดหรือยัง นี่ต้นพุทธซ้อนไม่ออกดอกเลยไม่มีดอกไม้ไปเด็ดผลที่จริงต้นนี้ก็ออกไม่ออกดอก ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่ละ โอ้ยมีใครเดี๋ยวให้ไอ้นี่ มาอันนี้ต้นมะกรูด ให้ไอ้ มาเช็ดโซฟา ไอ้เปไม่มีคนเช็ด มี แต่ก็เห็นลูกมานั่งอ๋อ นั่งมันก็ไม่เช็ดเนาะ เดี๋ยวให้ ต้นไอ้ระหว่าง ลำดวนกับ กาสลองใส่ต้องตัดสินใจว่าต้องเอาต้นใดต้นหนึ่ง เพราะมันแซงกันขึ้นไงฮะ แซงกันขึ้นแล้วเราต้อง ตัดสินใจว่าเราจะเอา อะไรอย่างเงี้ย เอาสองอย่างไม่ได้ กะเพรานี่ก็หอมนะ กะเพรา หอม วันนี้จะ โอเค เดี๋ยวไงสุ ให้ดู
ยังไง ไปไหนล่ะ ไปไหน
นี่คือบ้าน ดูดอกไม้สิกนิกา ไหนมะละกอสุกพี่ มาให้ FC ดูหน่อย เพิ่งเด็ดมาให้ ลูกชายเด็ดให้ป้าเขา
ปาดหน่อยไหม
ไม่ต้องอะค่ะจับเป็นลูกมาเฉย
สุกยังไม่เหลือง ยังต้องนั่นอยู่ แม่
เดี๋ยวไม่เอาคนเอาแต่มะละกอไปนั่น
ไม่เอาคนเพราะคนเต็มจอ
ไม่เอาคนเอาเนี่ย เห็นไหมคะมะละกอสุกดูสีมันออก ส้มๆอ่ะ หันหัวดูที่ปาก ดูสีมัน
หวานมาก
หวาน
หวานมากไม่มีอะไร
สุบอกว่าสุไม่ถ่ายคนเอาถ่ายแต่มะละกอพี่สาวก็เลย ขำ เดี๋ยวดูให้ดูว่า เขาเหลือเยอะแค่ไหน อันนี้คือ ย้อนแสงเนาะ ว่าเหลือไอ้ หรือจิตต้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่บ้านเขามาทำงานบ้าน ให้เขา เดี๋ยวจิตลูกดูสิ ดูลูกเขาค่ะ ดอกจริงๆลูกกลับมาสุกไป5 ลูก อันนี้ นี่คือบริเวณบ้านคุณสุ ทางหน้าบ้านนะคะ ก็ยาวๆเป็นที่ยาวๆค่ะ100 ตารางวา นะคะอันนี้เป็นที่ของคุณแม่กับคุณพ่อแต่คุณสุก็จะนั่งดู ก็ นั่งดูอ่ะต้นตาล กับนั่งดูดอกอ่ะ ดูอะไรนะคะ ต้นไอ้ นกเอื้องคู่อ่ะ นะคะ เดี๋ยวไงก็ อัดมาให้ชมนะ เดี๋ยว กลับหน้ามาหาคุณสุ คุณสุ เสิร์ฟไม้ ก็เดิน ได้ให้เจอวิตามินดี เพราะว่า ถ้าเราไม่เจอวิตามินดีแล้ว เราไม่ได้พลังที่ แข็งแรง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อย เจอกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ